แล้วก็มาจัดจานมาเบิ่งแตงโมของเฮาแดงงามอยู่เด้อสองชิ้นคือเต็มจานจ้าเพื่อนๆสงสัยจะได้เปลี่ยนจานจ้า เพื่อนๆอีกครึ่งนึงนะจ้าเอาไว้กินมื้ออื่น มาจัดใส่จานของเฮากัน จัดจานแตงโมทำได้หลายแบบจ้าเพื่อนๆสะดวกแบบใดล้างเป็นหน่วยเด้อเพื่อนๆล้างแตงโมล้างแตงโมแล้วก็มาจัดจานมาเบิ่งแตงโมของเฮาแดงงามอยู่เด้อได้กินสะดวกทำง่ายๆจ้าเพื่อนๆเอาเปลือกออกก่อนเดี๋ยวเฮามาจัดจานกันเนาะครีเอเตอร์จ้าเพื่อนๆทำงานบ้านไปด้วยก็ทำคลิปไปด้วยจัดใส่จานสวยๆก็จะน่ากินจ้าเพื่อนๆจัดจานแตงโมจ้าจัดจานแตงโมเจอกันคลิปหน้าเด้อจ้าเพื่อนๆบ๊ายบายจ้าเพื่อนๆทำทุกชิ้นเลยจัดใส่จานของเฮาชิ้นพอดีคำจ้าจะได้กินง่ายๆเนาะแม่บ้านสองชิ้นคือเต็มจานจ้าเพื่อนๆสงสัยจะได้เปลี่ยนจานจ้าเฮาสงสัยต้องได้เปลี่ยนจานจ้าเพื่อนๆเพราะว่าสองชิ้นก็เต็มจานของเฮาเลยขอบคุณจ้าเพื่อนๆที่ชมคลิปคลิปหน้าเจอกันใหม่จ้าเพื่อนๆขอบคุณมากๆจ้าที่ชมคลิปจนจบเป็นกำลังใจให้กันขยันลงคลิปจ้าเพื่อนๆเป็นกำลังคลิปจัดจานแตงโมจ้าแม่บ้านครีเอเตอร์เฮาเปลี่ยนจานแล้วจ้าเพื่อนๆพร้อมกินพร้อมจัดพร้อมเสิร์ฟแตงโมหวานๆจ้าเพื่อนๆอีกครึ่งนึงนะจ้าเอาไว้กินมื้ออื่นมาจัดใส่จานของเฮากันจัดจานแตงโมทำได้หลายแบบจ้าเพื่อนๆสะดวกแบบใดคลิปหน้าเจอกันใหม่จ้าเพื่อนๆขอบคุณมากๆจ้าที่ชมคลิปจนจบเป็นกำลังใจให้กันขยันลงคลิปจ้าเพื่อนๆเป็นกำลังใจจ้าจัดจานแตงโมเจอกันคลิปหน้าเด้อจ้าเพื่อนๆบ๊ายบายใจให้เพื่อนทุกบ้านนะคะแม่บ้านครีเอเตอร์จ้าเพื่อนๆครัววิไลล้างเป็นหน่วยเด้อเพื่อนๆล้างแตงโมล้างแตงโมแล้วก็มาจัดจานมาเบิ่งแตงโมของเฮาแดงงามอยู่เด้อโมกันจ้าทำไปเรื่อยๆจ้าเพื่อนๆครึ่งหน่วยจ้าจะได้จานใหญ่เลยจ้าจานนี้ก็กินสามคนเลยจ้าเพื่อนๆใส่จานของเฮาจ้าทำแบบนี้แดงน่ากินเนาะสวัสดีจ้าเพื่อนๆเพื่อนเฟซบุ๊กทุกบ้านคลิปนี้พาเพื่อนเข้าครัวจัดจานแตงโมล้างแตงโมของเฮาก่อน ใส่จานของเฮาจ้า ทำแบบนี้เพื่อนๆ อีกครึ่งนึงนะจ้า เอาไว้กินมื้ออื่น มาจัดใส่จานของเฮากัน จัดจานแตงโมทำได้หลายแบบจ้าเพื่อนๆ สะดวกแบบใด คลิปนี้พาเพื่อนจัดจานแตงโมจ้า คอนเทนต์อยู่รอบตัว แตงโมหวานๆฉ่ำมากจ้าเพื่อนๆ คลิปหน้าเจอกันใหม่จ้าเพื่อนๆ ขอบคุณมากๆจ้าที่ชมคลิปจนจบเป็นกำลังใจให้กัน ขยันลงคลิปจ้าเพื่อนๆ เป็นกำลังได้กินสะดวก ทำง่ายๆจ้าเพื่อนๆ เอาเปลือกออกก่อน เดี๋ยวเรามาจัดจานกันเนาะ เออ เบิ่งเนื้อแตงโมใกล้ๆจ้าเพื่อนๆ อืม เนื้อแตงโมแบบนี้สุกพร้อมกินแล้วจ้าทุกคน เบิ่งๆจ้า ล้างเป็นหน่วยเด้อเพื่อนๆ ล้างแตงโม ล้างแตงโมแล้วก็มาจัดจาน มาเบิ่งแตงโมของเฮา แดงงามอยู่เด้อ ล้างเป็นหน่วยเด้อเพื่อนๆ ล้างแตงโม ล้างแตงโมแล้วก็มาจัดจาน มาเบิ่งแตงโมของเฮา แดงงามอยู่เด้อ คลิปนี้พาเพื่อนจัดจานแตงโมจ้า คอนเทนต์อยู่รอบตัว แตงโมหวานๆฉ่ำมากจ้าเพื่อนๆ ครีเอเตอร์จ้าเพื่อนๆ ทำงานบ้านไปด้วยก็ทำคลิปไปด้วย จัดใส่จานสวยๆก็จะน่ากินจ้าเพื่อนๆ จัดจานแต่งกระทำแบบนั้นละเนาะ มื้อนี้จะเอาเปลือกออกจ้าเพื่อนๆ จะได้กินง่ายๆเนาะ จัดใส่จานของเฮาเลี้ยงไว้จ้า รอพ่อบ้านกลับมาเจ้าจ้า จัดจานแตงโม เจอกันคลิปหน้าเด้อจ้าเพื่อนๆ บ๊ายบาย ได้กินสะดวก ทำง่ายๆจ้าเพื่อนๆ เอาเปลือกออกก่อน เดี๋ยวเรามาจัดจานกันเนาะ ใส่จานของเฮาจ้า ทำแบบนี้เฮา สงสัยต้องได้เปลี่ยนจานจ้าเพื่อนๆ เพราะว่าสองชิ้นก็เต็มจานของเฮาเลย ขอบคุณจ้าเพื่อนๆที่ชมคลิป เพื่อนๆ อีกครึ่งนึงนะจ้า เอาไว้กินมื้ออื่น มาจัดใส่จานของเฮากัน จัดจานแตงโมทำได้หลายแบบจ้าเพื่อนๆ สะดวกแบบใด สองชิ้นคือเต็มจานจ้าเพื่อนๆ สงสัยจะได้เปลี่ยนจานจ้า เออ เบิ่งเนื้อแตงโมใกล้ๆจ้าเพื่อนๆ อืม เนื้อแตงโมแบบนี้สุกพร้อมกินแล้วจ้าทุกคน เบิ่งเบิ่งจ้า เออ เบิ่งเนื้อแตงโมใกล้ๆจ้าเพื่อนๆ อืม เนื้อแตงโมแบบนี้สุกพร้อมกินแล้วจ้าทุกคน เบิ่งเบิ่งจ้ากระทำแบบนั้นละเนาะ มื้อนี้จะเอาเปลือกออกจ้าเพื่อนๆ จะได้กินง่ายๆเนาะ จัดใส่จานของเฮาเลี้ยงไว้จ้า รอพ่อบ้านกลับมาจะคลิปจัดจานแตงโมจ้า แม่บ้านครีเอเตอร์เฮาเปลี่ยนจานแล้วจ้าเพื่อนๆ พร้อมกินพร้อมจัดพร้อมเสิร์ฟแตงโมหวานๆจ้า เบิ่งแตงโมของเฮาใกล้ๆมื้อนี้จะเฮ็ดแค่ครึ่งหน่วยเด้อล้างเป็นหน่วยเด้อเพื่อนๆล้างแตงโม ล้างแตงโมแล้วก็มาจัดจาน มาเบิ่งแตงโมของเฮาแดงงามอยู่เด้อ คลิปหน้าเจอกันใหม่จ้าเพื่อนๆ ขอบคุณมากๆจ้าที่ชมคลิปจนจบเป็นกำลังใจให้กัน ขยันลงคลิปจ้าเพื่อนๆ เป็นกำลังครีเอเตอร์จ้าเพื่อนๆ ทำงานบ้านไปด้วยก็ทำคลิปไปด้วย จัดใส่จานสวยๆก็จะน่ากินจ้าเพื่อนๆ จัดจานแตงแดงน่ากินเนาะ สวัสดีจ้าเพื่อนๆ เพื่อนเฟซบุ๊กทุกบ้าน คลิปนี้พาเพื่อนเข้าครัวจัดจานแตงโมล้างแตงโมของเฮาก่อน คลิปหน้าเจอกันใหม่จ้าเพื่อนๆ ขอบคุณมากๆจ้าที่ชมคลิปจนจบเป็นกำลังใจให้กัน ขยันลงคลิปจ้าเพื่อนๆ เป็นกำลังใจเพื่อนๆทำทุกชิ้นเลย จัดใส่จานของเฮาชิ้นพอดีคำจ้า จะได้กินง่ายๆเนาะ แม่บ้านล้างเป็นหน่วยเด้อเพื่อนๆล้างแตงโม ล้างแตงโมแล้วก็มาจัดจาน มาเบิ่งแตงโมของเฮาแดงงามอยู่เด้อ สวยงามบ่จ้าเพื่อนๆ แตงโมของได้กินสะดวก ทำง่ายๆจ้าเพื่อนๆ เอาเปลือกออกก่อน เดี๋ยวเฮามาจัดจานกันเนาะ เบิ่งแตงโมของเฮาใกล้ๆมื้อนี้จะเฮ็ดแค่ครึ่งหน่วยเด้อโมกันจ้า ทำไปเรื่อยๆจ้าเพื่อนๆ ครึ่งหน่วยจ้า จะได้จานใหญ่เลยจ้า จานนี้ก็กินสามคนเลยจ้าเพื่อนๆ สวยงามบ่จ้าเพื่อนๆ แตงโมของกระทำแบบนั้นล่ะเนาะ มื้อนี้จะเอาเปลือกออกจ้าเพื่อนๆ จะได้กินง่ายๆเนาะ จัดใส่จานของเฮาเลี้ยงไว้จ้า รอพ่อบ้านกลับมาจ้าเพื่อนๆ อีกครึ่งนึงนะจ้า เอาไว้กินมื้ออื่น มาจัดใส่จานของเฮากัน จัดจานแตงโมทำได้หลายแบบจ้าเพื่อนๆ สะดวกแบบใดก็ทำแบบนั้นล่ะเนาะ มื้อนี้จะเอาเปลือกออกจ้าเพื่อนๆ จะได้กินง่ายๆเนาะ จัดใส่จานของเฮาเลี้ยงไว้จ้า รอพ่อบ้านกลับมาจะเบิ่งแตงโมของเฮาใกล้ๆมื้อนี้จะเฮ็ดแค่ครึ่งหน่วยเด้อเพื่อนๆ อีกครึ่งนึงนะจ้า เอาไว้กินมื้ออื่น มาจัดใส่จานของเฮากัน จัดจานแตงโมทำได้หลายแบบจ้าเพื่อนๆ สะดวกแบบใดใจให้เพื่อนทุกบ้านนะคะ แม่บ้านครีเอเตอร์จ้าเพื่อนๆ ครัววิไล แตงโมของเฮาแดงงาม จัดใส่จานได้จานใหญ่เลยจ้า ครึ่งหน่วยจ้าเพื่อนๆ แต่ว่าได้จานใหญ่แดงน่ากินเนาะ สวัสดีจ้าเพื่อนๆ เพื่อนเฟซบุ๊กทุกบ้าน คลิปนี้พาเพื่อนเข้าครัวจัดจานแตงโม ล้างแตงโมของเฮาก่อนได้กินสะดวก ทำง่ายๆจ้าเพื่อนๆ เอาเปลือกออกก่อน เดี๋ยวเฮามาจัดจานกันเนาะ โมกันจ้า ทำไปเรื่อยๆจ้าเพื่อนๆ ครึ่งหน่วยจ้า จะได้จานใหญ่เลยจ้า จานนี้ก็กินสามคนเลยจ้าเพื่อนๆ เพื่อนๆ อีกครึ่งนึงนะจ้า เอาไว้กินมื้ออื่น มาจัดใส่จานของเฮากัน จัดจานแตงโมทำได้หลายแบบจ้าเพื่อนๆ สะดวกแบบใด ล้างเป็นหน่วยเด้อเพื่อนๆ ล้างแตงโม ล้างแตงโมแล้วก็มาจัดจาน มาเบิ่งแตงโมของเฮา แดงงามอยู่เด้อโมกันจ้า ทำไปเรื่อยๆจ้าเพื่อนๆ ครึ่งหน่วยจ้า จะได้จานใหญ่เลยจ้า จานนี้ก็กินสามคนเลยจ้าเพื่อนๆ แตงโมของเฮาแดงงาม จัดใส่จานได้จานใหญ่เลยจ้า ครึ่งหน่วยจ้าเพื่อนๆ แต่ว่าได้จานใหญ่